ก่อนหน้านี้เราเคยคิดว่าข่าวภาษาญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ไกลตัวมากเลยใช่ไหมครับ แต่พอสถานการณ์โควิด -19 ระบาดทั่วญี่ปุ่นปุ๊บ ใกล้ตัวขึ้นมาเลย เพราะว่าคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมาก ไปมากกว่ารังสิตซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาฝึกฟังข่าวภาษาญี่ปุ่นกันดีกว่า
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
หนังสือ J-NEWS 40 ฟังข่าวญี่ปุ่นระดับกลางเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำขึ้นมาเพื่อผู้เรียนระดับกลางที่อยากลองฟังข่าวภาษาญี่ปุ่นดู ระหว่างที่ฟังนะครับก็ให้สังเกตสำนวนแล้วก็โครงสร้างของข่าวไปด้วย จะได้จับใจความสำคัญของข่าวได้ ซึ่งในเล่มนี้นะครับก็จะมีข่าวเศรษฐกิจการเมืองสังคมอยู่ทั้งหมด 40 ข่าวด้วยกัน และทั้ง 40 ข่าวนี้นะครับเขาก็จะมีแบบฝึกหัดย่อยๆ ให้ด้วย ได้แก่อะไรบ้าง แบบฝึกแรกนะครับทำความเข้าใจภาพรวม แบบฝึกนี้เขาก็จะให้เราฟังแล้วก็จับ keyword ของข่าวให้ได้ อันถัดไปนะครับจับใจความสำคัญ แบบฝึกนี้เขาก็จะให้เราฟังประโยคแรกให้ดีนะครับแล้วก็จับประเด็นให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อารมณ์จะคล้ายๆกับว่าการอ่านพาดหัวข่าวนั่นแหละ แบบฝึกถัดไปนะครับทำความเข้าใจอย่างละเอียดจะพูดง่ายๆ ก็คือว่ามันก็คือเนื้อหาของข่าวทั้งหมดนั่นแหละนะครับอย่างที่เราทราบกันเนาะว่าสมัยนี้มันมี clickbait เยอะจั่วหัวดักควายก็เยอะ IO ก็เยอะนะเพราะฉะนั้นการอ่านเนื้อข่าวทั้งหมดมันก็จะช่วยให้เราไม่โดนดักควายได้ง่ายๆนั่นเอง ต่อไปนะครับตรวจสอบเนื้อหา ส่วนนี้เขาก็จะให้เราอ่านสคริปต์แล้วก็อ่านเฉลย เพื่อความเข้าใจเนื้อข่าวที่ถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับปิดท้ายกันด้วยแบบฝึกฝึกออกเสียงนะครับ ส่วนนี้เราก็จะได้สวมวิญญาณเป็นผู้ประกาศข่าวกันดูว่าควรจะพูดยังไงออกเสียงยังไง ในหน้าถัดไปนะครับเขาก็จะมีเฉลยแล้วก็มีสคริปต์ให้นะครับ นั่นแปลว่าที่เราแนะนำกันไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดอยู่ใน CD อยู่ในเสียงประกอบหมดเลยนะ เนื้อหาในส่วนหลังของหนังสือนะครับเขาก็จะมีเป็นตารางให้ ซึ่งในตารางนี้เขาก็จะมีสำนวนที่เป็นสำนวนตายตัวในข่าวให้นะครับ ถ้าเกิดใครที่จำสำนวนเหล่านี้ได้ก็จะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาของข่าวได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ เราเรียกหน้านี้ว่าหน้าสำนวนที่สำคัญในข่าว สุดท้ายนี้ก็จะขอฝากทริคสำหรับการฟังข่าวภาษาญี่ปุ่นจากหนังสือเล่มนี้ให้ฟังกันคร่าวๆนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ เขาบอกว่าข่าวมันจะมีด้วยกัน 3 ส่วนก็คือประโยคแรกรายละเอียดของข่าว แล้วก็ข้อมูลเสริม ประโยคแรกมันก็คือพาดหัวข่าวนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับ มันจะบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนรายละเอียดของข่าวนะครับ มันก็คือเนื้อหาของข่าวทั้งหมดที่เขาอธิบายเพิ่มเติมมาจากพาดหัวข่าวนั่นแหละ เราจะได้ไม่โดนดักควายนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ฟังพาดหัวข่าวไม่ทันไม่ต้องช็อกนะครับ ให้ค่อยๆ ฟังรายละเอียดของข่าวไปเรื่อยๆ ก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ แล้วก็ข้อมูลเสริมนะครับ ข้อมูลเสริมก็คือคหสต ความเห็นส่วนตัวของสำนักข่าว หรือว่าคนที่เขาวิเคราะห์ข่าวนั่นแหละนะครับ แต่อย่าหลงผิดคิดว่าความเห็นส่วนตัวเหล่านี้ ข้อมูลเสริมเหล่านี้เป็นใจความสำคัญของข่าวนะ แล้วนั่นก็คือทั้งหมดของ J-NEWS 40 ฟังข่าวญี่ปุ่นระดับกลางนะครับ ใครที่อยากจะฝึกทักษะการฟังนะ แล้วก็ฝึกทักษะการฟังข่าวภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็สามารถหาซื้อไปอ่านไปฟังกันได้นะครับ ตามร้านหนังสือทั่วไป แต่ว่าอาจจะหายากนิดนึง ถ้าหาไม่เจอก็มาที่ศูนย์หนังสือส.ส.ท.นะครับ ทั้ง 2 สาขาเลย สุขุมวิท 29 แล้วก็พัฒนาการ 18 นะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงกักตัวโควิด -19 กันนะครับ ไม่อยากจะออกจากบ้านนะ ก็สั่งซื้อออนไลน์มาเลยที่ www.tpabook.com นะครับหนีไวรัสมาพึ่งเราสิครับ ส่งตรงถึงบ้านเลยปลอดภัยแน่นอน ใครที่ดูผ่าน Facebook นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับ เพจ TPA Press นั่นเองสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับ ที่ช่อง TPA Official จะได้มีคลิปรีวิวหนังสือแบบนี้ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ chapter นี้ readership ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มาติดตามกันใหม่ว่าใน chapter หน้าจะเป็นหนังสือเล่มไหนนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ